สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานนะคะ สวยง่ายๆค่ะ อีกรูปแบบหนึ่งนะ ดอกฮาโมโต้นะคะ หรือดอกแคคตัสนะคะ สวยๆง่ายๆนะ ใส่เหรียญทีหลังได้นะคะ นี่ค่ะ เรามาทำกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์ 2 ค่ะ ขนาดความยาว 45 เซนติเมตรค่ะจำนวน 4 เส้น และริบบิ้นเบอร์ 2 ขนาดความยาว 15 เซนติเมตรนะคะจำนวน 8 เส้น และริบบิ้นเบอร์ 2 นะคะ ขนาดความยาว 25 เซนติเมตรค่ะจำนวน 8 เส้นค่ะ เรามาเริ่มกันนะคะ เรามาเริ่มจากเส้นยาวความยาว 45 เซนติเมตรกันก่อนนะคะ เราจะพับริบบิ้นเข้ามานะคะ ให้เหลื่อมกันประมาณ 3 เซนติเมตรนะคะนี่ค่ะ ให้เหลื่อมกันประมาณ 3 เซนติเมตรนะคะ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมค่ะ เอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนนะคะ เส้นที่ 1 จับมานะ เส้นที่ 2 สวมมาในเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 สวมมาในเส้นที่ 2 เส้นที่ 4 ค่ะ สอดมาในรูที่ 1 นะคะอ้าออกค่ะ รวบเส้นที่ 3 ขึ้นมานะคะได้แบบนี้นะ แล้วเอาเส้นที่ 1 ค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบน เส้นที่ 2 พับเฉียงลงมา เส้นที่ 3 พับเฉียงมาค่ะ เส้นที่ 4 พับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นแล้วสอดล็อกเข้าไปค่ะ นะคะ เราก็จะได้ริบบิ้น 8 เส้นแบบนี้นะ เอาเส้นที่ 1 ค่ะ จับขึ้นมา เส้นที่ 2 ทับเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 ทับเส้นที่ 2 เส้นที่ 4 ทับเส้นที่ 3 ค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้ริบบิ้น4เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้นะ เอามือช้อนที่ฐานไว้นะคะนะนิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับ4เส้นด้านบนไว้ ต่อมาค่ะ เราจะเอาเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะทิ้งลง เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลง เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนนะคะ เอาเส้นล่างสุดทิ้งลง เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนค่ะ นี่นะคะ เราก็จะเหลือริบบิ้น4เส้นสุดท้ายนี้นะ ต่อมาค่ะ เราจะเอาเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะทิ้งลง เส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูที่ 1 เส้นถัดมาสอดรูที่ 1 ทะลุรูที่ 2 เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่ 1 ค่ะ ทะลุรูที่ 3 นะคะ รวบเข้ามาให้กระชับค่ะ นี่ค่ะ พอเราได้แบบนี้นะคะ เราก็จะพลิกกลับด้านมาด้านนี้ ดึงให้กระชับเข้ามานะคะ ดึงให้กระชับเข้ามาอีกทีหนึ่งนะ นี่ค่ะ ได้แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็จับขึ้นมา1เส้นค่ะ นับ 1 2 3 4 นะคะ พาดข้าม4เส้นค่ะ นี่ค่ะ จับพาดข้าม4เส้นมา พาดข้าม4เส้นมาค่ะ จับพาดข้าม4เส้นมานะคะนี่นะเราก็จะเหลือริบบิ้น4เส้นสุดท้ายนี้นะคะนี่นะเอาเส้นนี้ค่ะจับพาดมา สอดรูที่1ค่ะ นี่ค่ะ เส้นถัดมาค่ะจับพาดมานะสอดรูที่1ทะลุรูที่2เส้นถัดมาค่ะสอดรูที่1ทะลุรูที่3ค่ะ นี่ค่ะ เส้นสุดท้ายค่ะจับพาดมาสอดรูที่1นะคะทะลุรูที่4แบบนี้ค่ะ พอเราได้แบบนี้นะคะเราก็ดึงค่ะ จับตะแคงด้านนี้นะคะแล้วเราก็ดึงนะคะดึงค่อยๆดึงนะ ดึงให้กระชับเลยนะคะ ดึงให้แน่นกระชับเลยนะ เพื่อจะไม่ให้ริบบิ้นตรงกลางเรามันแตกนะคะเราค่อยๆดึงนะดึงไล่ทีละเส้นนะ ดึงไล่ทีละเส้นไปนะคะนี่นะ ไล่ทีละเส้นค่ะนี่ค่ะ แบบนี้ นะ พอเราได้แบบนี้นะคะเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ในขั้นตอนนี้นะใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะคะหรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้ค่ะเดี๋ยวใส่เหรียญทีหลังได้นะคะเสร็จแล้วเราก็สอดลอด3เส้นไป นี่ค่ะ สอดลอด3เส้นไปนะคะ สอดลอด3เส้นไปตามแนวริบบิ้นเลย นี่ค่ะ นี่นะเสร็จแล้วนะคะเสร็จแล้วแบบนี้นะเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ นะคะ ต่อมานะคะต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว15เซนติเมตรนะคะจำนวน8เส้นนะ ที่เราตัดเตรียมไว้นะคะ เราก็สอดเข้ามาแบบนี้ นี่ค่ะ สอดเข้ามาแบบนี้เลยนะ เหลือปลายไว้นิดนึงก็ได้นะคะเผื่อไว้สอดนะ เวลาเราสอดเก็บเราจะได้เห็นปลายนะคะ นี่ค่ะ แล้วเสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้นะคะ เปิดเส้นนี้ออกนะ พับริบบิ้นมาด้านหลังนะคะพับตัดมุมมาด้านหลังแบบนี้ แล้วก็พับมาด้านหลังค่ะแล้วก็สอดลงไปในหน้าเส้นของตัวเองนี้นะคะนี่นะ สอดหน้าเส้นของตัวเองนะ นี่ค่ะดึงมา แบบนี้ พับมาด้านหลัง แล้วก็พับมาด้านหลังอีกครั้งหนึ่งค่ะแล้วก็สอดลงไป นี่นะกดไว้นะคะกดไว้นิดนึงแล้วก็ดึงมาแบบนี้มันจะได้อยู่ ล็อกพอดีนะคะพับมาด้านหลังแล้วก็สอดเข้าไปนะ แล้วก็ดึงมาค่ะแบบนี้ค่ะ นะคะ นี่ค่ะ พับมาด้านหลังนะแล้วก็พับมาด้านหลังค่ะแล้วก็สอดล็อกเข้าไป นี่ค่ะ นะคะแล้วก็ดึงมาแบบนี้ เส้นสุดท้ายนะพับมาด้านหลังค่ะ แล้วก็พับมาด้านหลังอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็สอดเข้าไป แบบนี้ นะคะเราก็จะได้แบบนี้นะ พอเราได้แบบนี้นะคะแล้วก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ สอดเก็บนะคะสอดไปบนปลายริบบิ้นที่เราเหลือไว้นะ นี่นะคะสอดกลับไป นี่ค่ะ นี่นะคะสอดกลับไปแบบนี้ นี่นะคะได้แบบนี้นะเสร็จแล้วนะคะเสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ นี่ค่ะ นะคะได้แบบนี้แล้วนะ ต่อมานะคะ เราจะเอาริบบิ้นความยาว 25 เซนติเมตรนะคะจำนวน 8 เส้นที่เราตัดเตรียมไว้นะ เราก็จะเอามาสอดนะคะ เราก็จะสอดเข้าไป แบบนี้อันนี้เราไม่ต้องเหลือปลายเลยนะคะเราไม่ได้สอดกลับมาอีกรอบหนึ่งนะ เราจะสอดเข้าไปเลยแบบนี้ค่ะ นี่นะ เสร็จแล้วนะคะแล้วก็พลิกกลับมาด้านนี้ เราก็จะจับริบบิ้นนะคะนี่นะเส้นนี้นะคะพับมาด้านนี้แบบนี้ค่ะ พับลงมานะคะในรูนี้ นี่นะพับลงมาแบบนี้นะแล้วเราเส้นนี้ทับไว้นะคะ ดึงลงมาแบบนี้นี่ค่ะ ทำแบบนี้นะ ทับไว้ก่อนนะคะเส้นถัดมาก็ทำเหมือนกันเลยค่ะบิดโค้งลงมาแล้วก็สอดเข้าไปในรูนี้ นี่นะคะเราก็จะจับไว้แบบนี้นะ บิดโค้งมาแล้วก็สอดเข้าไปค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะดึงลงมาแบบนี้ นะคะ เส้นสุดท้ายนะพับมานะคะแล้วก็สอดลงไป นี่ค่ะ นี่นะ ได้แบบนี้นะคะพอเราได้แบบนี้นะ เราก็จะเปิดเส้นนี้ไว้นะคะจับไว้แบบนี้ก่อนนะเราดึงลงมาหนึ่งเส้นนะ ดึงลงมาแบบนี้ค่ะ พับขึ้นด้านบนนะแล้วก็บิดโค้งลงมาแบบนี้ สอดลงไปในรูนี้ค่ะ นี่นะกดไว้ก่อนนะคะอย่าให้หลุดนะ นะคะกดไว้ก่อนนะพอเราล็อกเสร็จแล้วมันก็จะไม่หลุดแล้วนะคะ พอเราล็อกเสร็จแล้วเราก็ปล่อยได้นะแล้วก็ค่อยๆดึงลงมาแบบนี้ค่ะทีละเส้นนะ พับขึ้นด้านบน บิดม้วนลงมาค่ะแล้วก็สอดเข้าไปแบบนี้ นี่นะแล้วก็กดลงมาด้วยนะ ใช้นิ้วชี้ประคองประคองไว้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ ดึงลงมาแบบนี้ จับม้วนขึ้นไป โค้งลงมาค่ะ นะคะ นี่นะคะ นี่นะพอเราได้แบบนี้นะคะอันไหนที่ยังไม่สวยงามเราก็จัดแต่งให้สวยงามก่อนนะคะกลีบไหนที่ยังใหญ่นะคะเราก็ดึงให้สวยงามนะคะ นี่ค่ะเราก็จะได้แบบนี้นะพอเราได้แบบนี้นะคะแล้วก็พับสอดกลับขึ้นด้านบนอีกครั้งหนึ่งนะ พับสอดกลับขึ้นไปค่ะ นี่ค่ะ พับสอดกลับขึ้นไปแบบนี้นะคะทุกเส้นเลยนะ นี่นะคะ พับสอดกลับขึ้นไปเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ พอเราได้แบบนี้แล้วนะเราก็จับตะแคงด้านนี้นะคะเปิดเส้นนี้ออกนะ พับมาด้านนี้ค่ะ แล้วก็พับลงมาด้านนี้เลย สอดลงไปในรูนี้ นี่ค่ะดันลงมาแบบนี้ค่ะ พับมาด้านนี้บิดลงมาแล้วก็สอดลงไปค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะเราก็จะได้กลีบแบบนี้นะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะเสร็จแล้วนะคะเสร็จแล้วเราก็พับนะคะสอดกลับขึ้นไปด้านบนแบบนี้ นี่ค่ะพับสอดกลับขึ้นไปด้านบนทุกเส้นเลยนะคะ นี่นะสอดกลับขึ้นไปแบบนี้เลย นี่ค่ะเสร็จแล้วนะเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้งนะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ดอกฮาโมโต้นะคะหรือดอกแคคตัสของเรานะคะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสวยๆง่ายๆเลยนะคะขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ